ตัวอย่างที่ 2 ในหน้าที่ 82 นะครับ ข้อนี้ให้หามุมเซตาจากรูปสามเหลี่ยม ABC นะครับ อันนี้คือ ABC เซตาอยู่ตรงนี้นะครับ ข้อนี้เราพิจารณาแล้วดูซิ ว่าในรูปนี้มีมุมกับด้านตรงข้ามกันไหม ในรูปนี้นะครับมี 4 กับ 31 ที่เรารู้ว่าเป็นด้านและมุมตรงข้ามนะครับ ด้าน ดังนั้นถ้าเรารู้มุมและมุมตรงข้ามและความยาวของตรงข้ามด้าน ถ้าเรารู้คู่นี้แปลว่าข้อนั้นใช้กฎของไซน์นะครับ ก็จะเป็นเห็นละ 4 กับ 31 ก็เป็น 4 ส่วน 31 31 ก็คือ ไซน์31 นะครับ ก็มีค่าเท่ากับข้อนี้ ด้านไหนที่เราต้องการหาเซตาแต่เซตาตัวนี้กับด้านเราไม่รู้อะไรเลยใช้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราต้องเอาด้านที่รู้อีกด้านหนึ่งคือเลข 7 มาหารมุมนี้นะครับ มุมนี้คือมุมของอะไรลูก มุมนี้ของเป็น A คือมุมของ A นะครับ ก็เป็น 7 ส่วนด้วย sin A นะครับ 7 ส่วนด้วย sin A ติดตัวแปรอยู่ตัวเดียวคือตัว A อันนี้เราก็คูณไขว้เนาะ2ตัวนี้หารอยู่เราก็ย้ายมาคูณ ย้ายมาคูณ ก็จะกลายเป็น 7 sin 31 มีค่าเท่ากับ 4 sin A นะครับ การแก้สมการคือทำตัวแปรให้เหลือตัวเดียวนะครับ sin A คูณอยู่กับ 4 เนาะทำ sin A ให้เหลือตัวเดียว ดังนั้น 4 คูณย้ายลงมาหารก็เป็น 7 sin 31 ส่วนด้วย 4 ดังนั้น sin A ก็จะมีค่าเท่าไหร่ sin A ก็จะมีค่าเท่ากับ เราก็กดเครื่องคิดเลขนะครับ 7 sin 31 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วเราก็เอาไปหารด้วย 4 นะครับ หาร 4 แล้วเราก็กดเท่ากับ จะได้ 0.9013 นะครับ ตัวนี้คือ 0.9013 ก็ยังไม่ได้มุม A นะครับ มุม A เราต้องทำยังไง มุม A เราก็ต้อง กดชิปไซน์นะครับ กำลังลบ 1 แล้วเอาเลขนี้มาวางแทนที่ ตัว A นะครับ 0.9013 ตัวนี้เราจะได้ มุม A นะครับ มุม A มีขนาดเท่าไหร่ เราก็มากดตามที่เห็นนะครับ ชิปอยู่ตรงนี้นะ แล้วเราก็กดไซน์นะครับ เรากดเลขที่ได้ก็คือจุด90 9013 แล้วเราก็กดเท่ากับ มุมคือ 64.33 แล้วกันนะครับ ขนาดของมุมคือ 64.33 องศา เมื่อเราได้มุม A แล้วแต่โจทย์ต้องการหามุม A ไหม ไม่โจทย์ต้องการหาเซตานะครับ A คือ 64 จุดเท่าไหร่ 33 มุมภายในคือรวมกันต้องได้เท่าไหร่ลูก สามเหลี่ยมมุมภายในคือ 180 องศา ดังนั้นเราก็เอาภายในสามเหลี่ยมมาบวกกันก็มีอะไรบ้าง เซตาบวกกับอะไรลูก บวกกับ 31 บวกกับอะไรอีก เซตาบวก 31 บวก 64.33 จะมีค่าเท่ากับ 180 องศา ต่อไปนะ ตรงนี้ 2 ตัวนี้เป็นบวกนะ ย้ายมาข้างนี้เป็นลบ เซตาก็จะมีค่าเท่ากับ 180 องศาลบ บวกย้ายมาเป็นลบ 31 บวกย้ายมาเป็นลบ 64.33 นะครับ แล้วเราก็กดเครื่องคิดเลขว่าเซตามีค่าเท่าไหร่ กดตามที่เห็นเนาะ ก็เป็น 180 ลบ 31 ลบ 64.33 ก็จะมีค่าเท่ากับ 84.67 นะครับ 84.67 องศา อันนี้คือขนาดของมุมเซตานะครับ